ค่ะชื่ออายนะคะได้สายการบิน EVA ค่ะเป็นความใฝ่ฝันตอนเด็กๆอะค่ะเราอยากจะ ได้ท่องเที่ยวทั้งการทำงานแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์หลากหลายที่พบกับผู้คนในส่วนของต่างของวัฒนธรรมอะค่ะปัญหาก่อนมาเรียนคือตรงนี้ก็คือไม่รู้แนวทางในการสมัครแล้วก็อยากที่จะรู้จากสายการบินให้มากขึ้นในตอนที่เราจะได้รู้ทริคแนวทางในการสมัครได้มากขึ้นค่ะฝ้ายก็คือครูฝ้ายก็แนะนำในแต่ละสายการบินที่เราจะสมัครในแต่ละครั้งอะค่ะว่าสายการบินนี้อะค่ะชอบคนแบบไหนเราก็จะได้ทำตัวถูกในตอนที่สมัครแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของกรรมการค่ะดีใจมากค่ะก็คือเป็นสิ่งที่เราฝ่าฟันมาได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ ตอบแทนในความพยายามที่เราทำมาตลอดค่ะคืออันดับแรกก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าสายการบินเขาชอบคนแบบไหนอะค่ะเราอาจจะไม่ได้ต้องพยายามเป็นคนแบบนั้นคือเราพยายามเป็นตัวเรามีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความเป็นคนที่สายการบินชอบค่ะก็ขอบคุณในคำแนะนำต่างๆอะค่ะที่คอยบอกว่าสายการบินชอบแบบไหนบ้างเราจะได้รู้ทริคในการเป็นตัวเลือกที่กรรมการเลือกเราอะค่ะคืออยากบอกว่าความพยายามอะค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญในการสมัครแอร์นี้แล้วผลสำเร็จมันมาจากความพยายามเสมอค่ะ